และแล้ววันแข่งขันระหว่างโรงเรียนเวทมนต์ก็มาถึง มูนเชดอะคาเดมี่กำลังต้อนรับนักเรียนจากโรงเรียนใกล้เคียง มีราและทีโอสังเกตเห็นบางอย่างแปลกๆ พวกเขาวางไม้กายสิทธิ์ไว้บนเคาน์เตอร์ในห้องโถง แต่ตอนนี้มันหายไปหมดแล้ว เพื่อจะแข่งขัน พวกเขาต้องหาไม้กายสิทธิ์ให้เจอภายใน สิบ นาที ลองดูภาพแล้วดูว่าคุณจะหาเบาะแสตำแหน่งของไม้กายสิทธิ์ได้หรือไม่ รอยเท้าเปื้อนโคลนที่นำไปสู่ห้องปรุงยานี่ล่ะ มันดูมีพิรุธมาก พ่อมดทั้งสามจึงตัดสินใจเดินตามรอยเท้าเหล่านั้นไปจนถึงห้องถัดไป เมื่อพวกเขามาถึงก็พบกับสถานการณ์ที่น่ากังวล ตู้ยาเปิดอยู่และยาจำนวนมากหายไป พวกโจรกำลังวางแผนโกงเพื่อความเหนือชั้น มียาเหลืออยู่สามชนิดที่อาจช่วยให้พวกเขาพบไม้กายสิทธิ์ ชนิดแรกที่มีรูปหูจะเล่นเสียงจากอดีตซ้ำ เพื่อให้พวกเขาได้ยินทุกอย่างที่เกิดขึ้นในห้อง ชนิดที่สองมีรูปตา จะเผยให้เห็นร่องรอยของวัตถุวิเศษ ชนิดที่สามที่มีรูปสุนัข จะช่วยเพิ่มความสามารถในการดมกลิ่น เพื่อให้พวกเขาสามารถดมกลิ่นสิ่งของอะไรก็ได้ที่ต้องการ พวกเขาควรใช้ยาชนิดไหน มาดูกัน ชนิดแรกคงไม่ช่วยให้พวกเขาหาไม้กายสิทธิ์เจอ ส่วนชนิดที่สามอาจจะทำให้สับสนเล็กน้อย เพราะมีไม้กายสิทธิ์ที่ต้องหาถึงสามอัน ดังนั้นพวกเขาควรใช้ยาสายตา และมองหาร่องรอยของวัตถุวิเศษทั้งหมดที่ถูกเคลื่อนย้ายออกไป จนกว่าจะหาไม้กายสิทธิ์เจอ อย่าพาพวกเขาจนไปถึงคุกใต้ดินที่นักเรียนมูนเฉดเก็บมังกรของพวกเขาไว้ เมื่อพวกเขามาถึงก็สังเกตเห็นว่ามังกรของพวกเขาเครียดมาก จริงๆแล้วมังกรของมิราดูเหมือนกำลังจะป่วย ลองดูรูปภาพนี้สิ คุณเห็นสาเหตุที่ทำให้มังกรของมิราไม่สบายไหม ถ้าคุณมีสายตาที่ดีคุณน่าจะตอบถูก ร่องรอยสีน้ำเงินจางๆของยายวิเศษนำคุณไปถึงท้องมังกรของมิรา มีแสงน้ำเงินสามอันส่องประกายอยู่ในท้องมังกรของเธอ มันต้องเป็นไม้กายสิทธิ์ที่หายไปแน่ๆ พวกโจรอาจจะซ่อนมันไว้ในอาหารมังกรและให้มังกรของมิรากินเข้าไปเพื่อซ่อนมันไว้ ร้ายกาจ ทั้งสามคนเอายาให้มังกรกินเพื่อเอาไม้กายสิทธิ์ออกมา และวิ่งกลับไปที่ห้องโถงเพื่อเริ่มการแข่งขัน ทันทีที่พวกเขากลับมาที่ห้องโถง ครูใหญ่ก็ประกาศว่ามีอาชญากรอันตรายหนีออกมาจากเรือนจำที่มีการรักษาความปลอดภัยสูง และซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางนักเรียน อเล็กซ์ถูกเลือกระบุตัวคนร้าย เขาเลือกผู้ต้องสงสัยให้เหลือแค่สามคน ผู้หญิงคนแรกสวมชุดดำน้ำ เธอบอกว่าเธอได้รับภารกิจให้ช่วยเหลือนางเงือก ผู้หญิงคนที่สองสวมชุดแต่งงานที่สกปรก เธอบอกว่าเธอเพิ่งมาจากโลกคู่ขนานที่เธอช่วยเจ้าสาวคนหนึ่งจากคนร้ายไว้ ผู้หญิงคนที่สามสวมชุดนักเรียนแต่มันไม่ เธอบอกว่าเธอกำลังฝึกคาถา และคาถาหนึ่งเกิดผิดพลาดอย่างร้ายแรง เธอเกือบจะจุดไฟเผาตัวเอง คุณเดาได้ไหมว่าใครเป็นคนร้าย ผู้หญิงคนที่สาม เธอไม่มีไม้กายสิทธิ์มาด้วย เธอจึงฝึกคาถาไม่ได้ และชุดที่เธอใส่ก็เล็กเกินไป เธออาจขโมยมันมาจากนักเรียนตัวจริง จากนั้นก็ถึงเวลาที่ทีโอต้องพิสูจน์ความสามารถของเขา เขาถูกทิ้งไว้ที่ทางแยก ด้านหน้าของเขามีถนนสามสาย สายหนึ่งนำเขาไปสู่เมืองที่ปลอดภัย สายที่สองนำเขาไปสู่ป่าอันตราย และสายที่สามนำเขาไปสู่ช่องเขาที่เต็มไปด้วยเศษหิน มีสิ่งมีชีวิตวิเศษยืนอยู่ที่ทางเข้าถนนแต่ละสาย และพวกมันสามารถตอบคำถามได้หนึ่งข้อ ทีโอถามคำถามเดียวกันทั้งหมดกับพวกเขา เขาถามว่าถนนสายไหนจะนำไปสู่เมืองที่ปลอดภัย สิ่งมีชีวิตที่เฝ้าเส้นทางแรกบอกว่าถ้าเขาต้องการไปให้ถึงเมืองมันไม่ใช่เส้นทางนี้ สิ่งมีชีวิตตัวที่สองบอกว่านั่นคือเส้นทางที่ทีโอต้องการ และสิ่งมีชีวิตตัวที่สามบอกว่าถ้าเขาเลือกทางแรกเขาจะหลงทาง ทีโอควรใช้เส้นทางไหนเพื่อไปยังเมืองที่ปลอดภัย เขาควรไปเส้นทางที่สาม สิ่งมีชีวิตตัวสุดท้ายเป็นตัวเดียวที่ไม่ได้พูดถึงเส้นทางของมันอย่างเจาะจง แต่เป็นเส้นทางอื่น ดังนั้นเขาควรไปตามเส้นทางที่สามเพื่อไปยังเมืองที่ปลอดภัย ภารกิจต่อไปมีความซับซ้อนขึ้นเล็กน้อย มีราต้องข้ามทะเลทรายที่ไม่จบสิ้น ซึ่งเป็นทะเลทรายอันตราย เธอมีเวลา หก วันในการเดินทางบนหลังอูฐ แต่มีเงื่อนไข เธอสามารถนำอาหารไปได้แค่ สี่ วันเท่านั้น และต้องเดินทางไปจนจบคนเดียว เธอสามารถชวนคนอื่นๆไปด้วย และช่วยเหลือเธอได้ แต่แค่ไม่กี่วันเท่านั้น คนพวกนี้สามารถนำอาหารที่เหลือมาแบ่งปันกันได้ คุณคิดว่าเธอควรเชิญเพื่อนกี่คนเพื่อให้มีอาหารเพียงพอสำหรับทุกคน มาดูกัน เธอต้องเชิญอย่างน้อยสองคน สมมติว่าทีโอและอเล็กซ์อยากจะไปด้วยกัน เมื่อหมดวันแรก พวกเขาจะมีอาหารเพียงพอสำหรับ เก้า วัน ถ้าพวกเขากินอาหารของทีโอซึ่งเทียบเท่ากับ สาม วัน อเล็กซ์ก็จะยังมีอาหารเหลืออีกหนึ่งวันเพื่อเดินทางกลับ และไม่จำเป็นต้องข้ามทะเลทราย มีราและทีโอสามารถเดินทางต่อด้วยอาหารที่มีอีก แปด วัน เมื่อหมดวันที่สอง อาหารทั้งหมดจะลดลงเหลือเท่ากับ หก วัน ตอนนี้ทีโอจะมีอาหารเพียงพอสำหรับ สอง วันในส่วนของเขา และเขาเดินทางกลับได้ ซึ่งจะช่วยให้มีราสามารถผ่าน สี่ วันสุดท้ายได้ด้วยตัวเอง โอ้ การแข่งขันนี้ทำเอาฉันขนลุกเลย ตอนนี้ถึงคิวของทีโอที่ต้องแข่งขันแล้ว เขาต้องข้ามประตูมิติเข้าไปในป่ามืดมิด และหาบ้านของแม่มด เขาจะกลับมาได้ก็ต่อเมื่อเก็บผงของแม่มดไว้ได้หนึ่งเส้น หลังจากเดินไปในความมืดได้ไม่กี่กิโล เขาก็พบบ้านของแม่มด แม่มดบอกว่าเธอจะยอมให้ผมทีโอหนึ่งเส้น ถ้าเขาช่วยเธอหาขนนกเหยี่ยวที่หายไปจากตู้ของเธอ แม่มดสงสัยว่าเอลฟ์ตัวหนึ่งของเธอขโมยมันไป ทีโอจึงตรวจสอบเรื่องนี้ เอเรียนบอกว่าเขาออกไปเก็บเบอร์รี่กับนางฟ้าตลอดทั้งวัน เอโลเวนบอกว่าเขาใช้เวลาอยู่ที่บ้านแม่มดอีกหลังทั้งวันเพื่อทดลองยาชะลอวัย เอลาเรียกำลังเลือกสมุนไพรที่ไม่ดีออกจากสวนและไม่เห็นสิ่งผิดปกติอะไรเกิดขึ้นที่บ้าน ทีโอรู้ทันทีว่าเกิดอะไรขึ้น ลองดูภาพนี้สิ คุณรู้คำตอบไหมไม่ใช่เอลฟ์ตัวไหนเลย ทีโอสังเกตเห็นว่าขนนกปลิวตกลงมาและติดอยู่ในรอยแตกบนพื้น